มากังเร็วลาวลูกก็เรื่องโผขี้ก้อยเลยลูกนะอืม ว่ามาแรงเรื่องเบื่อกันสักนิดนะลูกนะอืม แต่ว่าอย่าลืมนะลูกนะตาทูทูกเลยกูตั้งลาวเก้าให้หลวงพ่อขี้ก้อยทักโตเนี่ยลูกนะกูอย่าลืมตั้งลาวเก้าเลยลูกนะอืม ฟังให้ดีลูกนะอืม มีปลาสองตัวว่ายน้ำขึ้นอกบอกว่าจางยิกมาลูกเออ มีปลาสองตัวว่ายน้ำขึ้นอกบอกว่าจางยิกมาลูกลูกนะอืมกว้างไงลีนะลูกนะ โอ้ไปตีข้างในเหม่งนะลูกนะอย่าลืมนะลูกนะตาจูตุกตั้งลาวก้าวให้กูตักโตนี่ลูกนะอืม วันนี้เต่านี่ละลูกนะไม่มีอะไรมากนะลูกนะ ท้องแปดสิบอกนะลูกนะ